วันนี้สาวผู้ไทยมาหาหน่อไม้แต่ว่า มื้อนี้ ได้คู่เอามาคู่เพิ่มเนาะกับไม้ ก็เห็นหางมดเนาะหาหน่อไม้ไปหาหน่อไม้มาเห็นหางมดพูดแหละมันถึงพูเนาะ มาเอาให้เบิ่งเนาะว่าหางมดของเฮาว่าหางมดของเฮาสิใหญ่หรือสิน้อยเนาะมา เลยนี่ ก็ใหญ่อยู่เนาะตัวนี้ก็ได้ มาเบิ่งอีกหางที่สอง ที่เป็นหางที่สองตัวนี้ ตัวนี้ หางที่สามเป็นตัวนั้น เนาะ หางที่สามอยู่มาเดียวกันเลยเนาะ เมื่อนี้ก็สิมาแย่ไข่มดแต่น้องสาว แต่ว่าน้องสาวนะคือเพิ่นไปหาหน่อไม้เนาะแยกทางกันเนาะเมื่อนี้นะเสียเอาเพิ่นได้หลายๆอย่างเนาะ นะผลงานของเฮามีแต่แม่เนาะ
มีแต่แม่ก็เลยย่าแย่เนาะไปทางใหม่ต่อ
ได้ไข่นิดนึงเนาะ เดี๋ยวเราสิไปหาเลาะต่อไปอีก ได้บ่น้องสาวนะ บ่มีเนาะไปมือ ตอนนี้น้องสาวคนสีลองแย่หางน้อยๆอันแถวนี้เนาะ อ้อมมาแต่ป่าก็ไม่เห็นเนาะอ้อมมาแต่ป่าหน่อไม้ก็ได้ โอ้พี่น้องเอ้ยหลุบสบายดีแต่แต่เช้าปู ความความนะ ขู่เง่งเฮ้ยข้างในเสียบข้างใน โอ้มันขัดขืน โอ้โอ้โอ้ขู่ลงแล้วโอ้ย โอ้ยปุกเปกปุกเปกนะพี่น้อง โอ้ยมีเสียงขู่ซ้ำ
มันไปเคอเนี่ยมันแย่ยาก
อือ
อย่าหรอกวะ
ยอมแพ้
ถังน้อย
ได้ได้ตึงได้
เด้งไข่ตึง
ไข่กองเฮาแย่นะพี่น้อง โอ้ตึงเด้อนะ
ได้บ่
ได้อยู่เฮาอยู่ในหนึ่งตื่มของเอ้ย จะหาหล่ออีก นี่เป็นได้ผักหน่อยแล้วพี่น้อง ส่วนเฮา <laughs> อุ้มมาโทษดิ <laughs> อุ้มมาโทษแล้วน้องเก็บคือน้ำ เต็มมือแล้วย่างก่อน ตึงอยู่บ่นี่นี่มาตัวนี้ เออมานี่แก่แล้ว
แจ๊ะ
จะเผาดองมาอึบ่ ไอ้ยังท่าน้องเนาะไปทายอยู่เทงพอละ มาแต่ละเธอก็สิได้จะมาโทนแล้วมากิน เลยจะได้มาเอาด้วย มีทั้งมาแก่มาอ้อนนะเสียมือเอาแนว ก็มากิน ตอนนี้น้องสาวเพิ่นแย่หางนี้เนาะ โอ้ยมืดเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ยเย็บค่อยเย็บค่อย มืดบ่ เฮ้เฮ้สำเก่า <laughs> ต่างจากว่าเป็ดเจกตากับ ตอนนั้นใหญ่สักครู่เนาะ
โอ้ย
ไป เอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้โหแม่แดงใจวายอยู่เนาะ ข้างนี้กำลังบุป้าเฮา จะเขาแย่แล้วหรือยังนี่นะ โอ้ขันเขาแย่แล้วเราก็ผิดหวังแล้วนะ โอ้ โอ้ โอ้มีแต่หมดเนาะโอ้ตึงแม่โค้งแม่โค้งโอ้ยอย่าได้พับก็คือได้ไหม เอาจนมันย้อนเชือหน้าพุ่นเนาะ นี่เนาะนี่ป้าดีโทษผู้
เข้ากับตาถ้าบอกว่า
ฮึอ๋อเนาะ
ตกว่าเนาะปุ๊บปั๊บปุ๊บ
กุ๊กกุ๊กอย่าถอยอย่าถอย โอ้ยเฮ้มาแล้วเฮ้มาแล้ว สอนถึง เออ ค่อยๆจะเย็นห่างมันเท่าไหนเกินไปแล้ว หรือเอาไม้มาทั่งตั้งหาบ่ เอากระตาโต่งเนาะ โอ้ยโอ้ยมีทันมีทัน เก็บภาพมีทันซ้ำหยดโปะลงเนาะ โอ้โอ้ใจะเย็นใจะเย็นน้องละ ตกหลุมเต็มอยู่ ซอยกันเนาะสามัคคีคือพลัง หมดแล้วเนาะหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วกระโตนี่หมดกินหมดแล้ว <laughs> หางที่ซองแล้วนี่เฮายันเฮาไม่ได้ยันกระตาเฮาไม่ได้อยู่
ตักหลาย
ป๊อดสามหางเนาะ คิดว่าซองเนาะเบิ่งคักๆแม่นสามหาง กูมีได้ไปจากย่างนี่ เซพุทเซพี่นะ ผู้สุกไปพุ่นละเลี้ยว โอ้ยหมด
จะให้หมดชมป๊อบ
ในเซอร์ในเซอร์เบิดแล้ว หมกนะคือทิ่มลงหัน
บีมตกโอ้โห ตัวนั้นมันคือเสียเขาได้สบายอยู่แล้ว
อืมมาไปซื้อหน่ะหมดนี่ อืมมันมานำกระต่ายเลย เอาไม้ใหญ่บ่ พันเอาเลยสิลบไป เบิ่งเบิ่งลบไปเอาไม้ใหญ่ก่อน
อืม
<laughs> นี่ถ่ายคลิปเลยซ้ำ โอ้ยหมดกับหมดเนาะ อืมได้ไปเลย ได้ไม่ได้กับบิซนแล้วนะ มันจะลงซึ่งเลยกับเจ้าโหมันวะ มีได้ได้ซ้ำ อืม หยัดสั่นถึงถึง ว้ายพี่น้องนี่ มันตกออกมานอกเลยนี่ นี่
อืม
แดงอยู่น้ำท้องมันนี่ สมพอเขาจึงแย่
มันเอากระตาห้องเนี่ย
อ่ะหูหางตัวพุ่นเด้ เออออกมาก่อนเนาะ หมดกับผมหมดเนาะ เป็นอะไร กูสภาพน้องค่อย
เบิ่งบ่ได้เลย
<laughs> ผู้สาวผู้สาวแย่ไข่หมดเนาะมันก็ขี้ลายเนี่ย ป้อมีแต่เป้งเนาะพี่น้องไม่ได้ชมไข่นะ เป้งหลายๆเอาไปซิดเบ็ดเด้เนาะ ไปลบไปซิดเบ็ดปะ เป้งหลายๆนี่ ตัดตายนะเพิ่นก็ได้
เฮอมาหาเฮอ
บุตามปลาหน่อไม้ว่าถูกแล้วแง่ไข่หมดแห้งถูกกว่าเบิ้งหมดถังหลังเลย
อ๋อ แกทีมเราเสือเห็นยาว ไม่ไหว
ไข่หมดของเฮาเนาะ ไข่หมดก็สิมีแต่หมดกับเป้งเนาะ ก็ได้เท่านี้แหละเนาะ แต่สิยำอ่อยำเฮา อาหารสั้นต่ำ วันนี้เพิ่นอยู่ต่ำ อืมมีแต่แม่
มีแต่แม่บ่มีนั่นเลย เสียใจแม่
ได้ไข่สองสามหน่วยเนาะ
เสียใจ
ปืดบังดู ปืดตัวพี่ตัวพี่
โอ้ เสือถุงมือ
พอ มาส่งไข่หางหมด มีปะตาแดดปะเฮ้ย ผู้อยู่ถึงผู้ไปเห็ดแล้วขู่ลูกโอ้ยเฮแล้ว โอ้ยดอนปึงปังเนาะ
ทางตัวนั้น
ปูนห่างถึงอีก ตัวมัดกระตาสูงคนไปจัก
หันส่งหากะก็มีแต่แม่
ลงอยู่บ่ หากก่อนน้องเขาก็ทำลายเรียบร้อย อ้าว โอ้ยสำหวานนี่แหละเด้นี่ ป้าป้าเออแม่มันไป พออยู่ไปให้แย่เยอะมือ <laughs> มือให้ยิบเชอะ